สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุภูสุคนครับมาแล้วครับเอาพงคนโกอีสานฟิชชิ่งครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้เฮามาพอกันอีกแล้วครับมื้อนี้ผมมาอยู่ที่อูลือครับไม้ไงครับมื้อนี้ครับลงมาไก่เล็กน้อยครับสำหรับไม้มื้อนี้ครับเป็นน้ำสองน้ำขุ่นครับน้ำสองสีครับระหว่างน้ำใสกับน้ำขุ่นมาบรรจบกันครับ แล้วก็น้ำมองนี้รู้สึกสิหลายอยู่ครับ น่าจะมีปลาใหญ่เฮารุ่นครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็บ่บอกหลายใหญ่ห้างครับ เพราะว่าคลิปวิดีโอสีเงาครับมื้อนี้ที่ได้ให้เบิ่งแต่ปลาล้วนๆเลยครับพี่น้องครับรอกดติดตามมึงครับช่องอภงคนโกอีสานฟิชชิงเด้อพี่น้องเด้อ ช่องหน่อยห้องก็อยู่ต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ผมบ่ได้มาผู้เดียวครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมผมมาสองคนครับ เดี๋ยวพาไปนำทำความรู้จักครับกับป้าวัดครับ ครับผมสวัสดีครับป้าวัดครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมมากับป้าวัดครับมาสองคนครับบ่ได้มาผู้เดียวครับมื้อนี้ครับรับรองลุ้นกันเล่นกันมั่นแท้ครับมื้อนี้ครับ เบ็ดมื้อนี้เฮาก็เอามาหลายดวงอยู่ครับ ไปแล้วครับบ้าวัดครับลงเบ็ดแล้วครับ มื้อนี้เฮาเบ็ดที่ใส่ครับ เบ็ดขั้นสิบฟุตครับ รู้สึกสีเงาๆอยู่ครับเททะสำหรับไม้น้อยๆครับ นี่บ้าวัดพุตีเบ็ดเลยครับมื้อนี้ครับ เอาละครับพี่น้องครับ บ้าวัดได้แล้วครับ ตั้งกล้องบ่เสร็จครับพี่น้อง เอาไปไหนมาแล้วครับ ที่ปีใส่ ครับสัตว์ใหญ่มากครับ โอ้ครับ ปลาดุก ปลาดุก ปลาครับปลาดุกครับ ปลาชะโอนครับพี่น้องครับ ตัวแรกของวันนี้ครับชะโอนครับโอ้ บาวอัดครับบาวอัดจัดการครับแม่พันกันมาเลยครับ เยี่ยมครับ
ไก่พันมาเลยวะ ไก่
นะครับพี่น้องครับ เครื่องมือเขาเรียบร้อยครับพร้อมลุยครับมื้อนี้ครับจัดการ พลิกหน้ารถ มาแล้วครับพี่น้องครับมาแล้วครับ โอ้ ว่าหนาลอกเบรกโยว่าเพราะว่า เอาละครับพี่น้องครับ หนึ่งตัวครับปลานิลครับ นี่อาจารย์ที่สองของของมือครับ เอาละครับพี่น้องครับ <laughs> มาแล้วครับมาแล้ว ตัวที่สองของวันนี้ หายครับ ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ โอ้แต่นี่ครับพี่น้อง เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน นะ ว้าว มาแล้วครับพี่น้องครับนี่ตะเพียนมาอีกตัวครับแต้มที่สามของมือนี้ครับ ว้าว มวนแถ่บันเทิงชิ้นแถ่มือนี้พี่น้อง ฮะ พี่น้องเอาเอาอีก เมียนวะ เมียนวะ เมียนเหรอวะน่ะ หินวะ เขาหินวะ เอาหินครับล่อออก มาแล้วครับ ไม่แต้มครับไม่แต้ม
ให้ที่นั่งให้อะไร ไปเยี่ยมไปเยี่ยม
ว้าว มาแล้วครับพี่น้อง ปลานิลครับแต้มต่อมาสุดยอดครับ มาแล้วครับพี่น้องตัวติดหินครับออกแล้วครับ อีกหนึ่งแต้มครับ ปลานิลครับ กองน้ำกองน้ำ
แต้มครับ สายมันมีแต่ปลานิ่นล้วนครับหาปลานิ่นพอตัวอยู่
ครับพี่น้องครับ ครับรอรุ่นอีกข้างหนึง เขาว่าเขา มาอีกแล้วพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับเยี่ยมนะครับ เอาละครับครับเดี๋ยว บ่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  ขันมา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 บ่ได้เกาะขันมาบ่ได้เกาะ บ่ได้เกาะไหม กินเม็ดโฟมตัว มาอีกแล้วครับปลานิลอีกแต้มนึงครับ เยี่ยม ลุ้นกันต่อครับอีกรอบนึง ไปครับ ลุ้นกันต่อยกที่สาม มาอีกตัวแล้วครับ ปลานิลครับโอ้มือนี่ เอาเป็นลำประท่านเลยครับมันเป็นยังไงบุคำน้ำมันไหลแล้ว ครับ มาอีกแล้วหนึ่งตัว เมียแห้งมือนี่เอาเบ็ดน้ำประท่านเลย เด็กแว่นครับเด็กแว่น <laughs> เด็กแว่นมาแล้ว ครับพี่น้องครับ เข้าไปลุ้นกันต่อครับ หลังจากพักยกมายกใหญ่หนึ่งครับเมื่อกี้ครับเปลี่ยนเฮียครับเฮ็ดเฮียประท่านครับตีลงไปว่าพ่อหาหน้าที่ครับพี่น้อง เฮียเมดครับ ปลามันกินขึ้นน้ำมันไหลแห้งว่าจักครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนครับ แล้วเลยพักสักครู่ครับปั่นเฮียไปหลายๆอันนี้เขามาลุ้นกันต่อครับ ครับพี่น้องเขามาลุ้นต่อครับ เอาละครับ มาแล้วครับ ปลานิลครับ ได้ อ่ะ ปลานิลหนึ่งตัวครับไม่แล้ว กันเลย ตัวที่สองครับตัวที่สองครับ ขอวะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ตะเพียนครับตะเพียน ไม่ตะเพียนแมมปลาขาวไปแมม ปลาขาว ปลาขาว
ลุ้นกันต่อพี่น้อง เมียฮอน ขั้นไหนมันสั้นไปหมดเลยวะ เอาแน่ถึงเลยนั่นไปไหนไปไงมันกินไฟนั่น คิดว่า ฮะ นั่นนี่ ปลาในมันกินมาแห้งเลยปลาใน อ้าวแล้วก็วิ่งได้ผลนี่ว่า เปลี่ยนแมงแต่ก็วิ่งว่าเหรอ ไหนไหนเอาเอาตัวหนึ่งวางไว้วางไว้ วางไว้ เอาไว้เลย แล้วครับ ตัวนี้ปลดไว้แล้วครับไม่ตัวหนึ่งแล้ว โอ้ตายวินวินวินปานิน ว่าแม่ปล่อยเสียงเงาโพดมันไหลไปน้ำน้ำ ฮะแม่นดีตัวเห็นไหม เอาแหวนใหม่อีกแล้วครับมัน โซ่โซ่โซ่
ซื้อไผ่
ฮะ
ไผ่ไผ่ นะครับ ใสสวยพอดีปน
กินโฟมจน
โอ้
นี่ผมบอก
บ่เดี๋ยว
น้องมีเขาใหญ่ลงไปผม พี่น้องครับ เดี๋ยวสิทำการย้ายไม้ครับพี่น้องครับไม้นี่มีแต่ปลานิ่นเขาครับเมียครับ เขาต้องตามล่าหาปลาในมันได้ครับมันอยู่หม่องใดครับน้ำหม่องนี้มันหูสึกว่าน้ำมันสิแห้งครับแต่ว่ามันก็กินอยู่ออกแต่เป็นปลานิ่นครับปลานิ่นหลายครับ เดี๋ยวรอเบิ่งไม้ไหมครับ ครับพี่น้องครับ วันนี้เขาได้ย้ายมาไม้มาไม้แล้วครับหลังจากเมื่อกี้ครับ มีแต่ปลาปลานิ่นกินครับปลาในบ่เขาครับ เดี๋ยวเขาลองเปลี่ยนไม้ครับให้เทียมมีปลาในไงเขาเบิ่งครับ นี่คือสภาพไม้ครับพี่น้องครับ โอ้กว้างใหญ่ไพศาลครับ เหมาะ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 น่าจะมีสัตว์ใหญ่อยู่ครับ รอติดตามเบิ่งครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับพามาดูน้ำกันไม้ไหมครับมันประมาณ ฮะ รุ่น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  มาแล้วครับตัวแรกสำหรับไม้ไหมครับ ไปครับนี่ ปลาสร้อย ตัวแรกครับไม้ไหมครับ มาแล้วหนึ่งตัว เริ่มจะเห็นปลาแปลกๆแล้วครับพี่น้อง ปลาครับพี่น้อง เอาละครับ ตัวที่สองครับ ตะเพียนครับผมตะเพียนหน่อยครับ มาแล้วสองตัว นี่วะ ว้าว เอามีตัวจ้ะน่ะ ฮะ เอา
โอ้
เอา ฮะ โอ้ยหาเลย หนักเลย หนัก เอาไง เออพี่น้อง มาแล้ว ถุงยางพี่น้อง เนี่ยท่านเนี่ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอามันดึงแล้วหรอ ปลาน้อยเอ็มว่าแห้งมา เออ มาเลย นี่บ่ น้ำกูมาอยู่ปานนี้นี่มา เอาโซ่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 
ครับ ไปแต่นี่สามเลย
ตัวที่สามตัวที่สาม ผมเริ่มเจอแคบไหม ไงครับ อุ้ยหลุด
โอ้โหรู้ตัว ไม่อยู่แล้วเราก็อยู่
โอ้ยกล่าวเจ้า ช่วงมันตอนสั้นเลย ฮะ อยู่บ่ ฮะเอาละครับอยู่ครับบ้านนี่เฮ้ยเฮ้ย รู้เรื่องกันบ่นี่ ฮะ โอ้ยบาดแห้งหมดวะ ไปยัง มาที่วะ นะครับ ไม่เลย เอาติดครับ <laughs> ติดครับ ติดครับ นี่ปลาไหนมีมีไส้ครับมีไส้ครับ มีไส้ครับ โอ้ยมีไส้พะนะ ปลานิ่นครับปลานิ่นโอ้ยดึงซะรุนแรงเลยพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับ แต้มที่สี่ครับสำหรับไม้ใหม่โอ้รอตั้งนานครับพี่น้องครับ ปลานิ่นครับ นึกว่าปลามีไซ คนไปห้อยลูกโป่งลูกปัดอย่างดีเนาะ เอาเลยเนี่ยนะ มันไปกันนะ ฮะ อยู่วะ ไม่อยู่ โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่าเอาเลย สู้กองด้วยสู้กองด้วย นี่นั่นว่าปลาตะเพียนใหม่ได้เด้อขั้นทางยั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 งเลย อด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 เอาไหมเร็วกว่านั้น บ่อยู่อีกแล้วอีหยังวะ ฮะ อีหยังวะ ไว้บ่ ครับพี่น้องครับ รุ่นรอบสุดท้ายครับ ใกล้ได้เวลากลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้ปลาว่าเขาไม้เพราะบ่ปันไดครับ ว่าสิมาล่าสัตว์ไงครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวจะสัตว์น้อยครับมื้อนี้เดี๋ยวรุ่นต่อครับมียังยังอีกอยู่สองสามขั้นนะครับ รอบสุดท้าย ครับพี่น้อง สำหรับ มื้อนี้ครับก็ได้เวลาอันพ่อหมอพ่อควรแล้วครับสิได้กลับบ้านกลับซองแล้วครับ มื้อนี้ว่าสิตั้งใจมาล่าสัตว์ใหญ่ครับ สัตว์ใหญ่บ่เข้าก็เลยเข้าแต่สัตว์น้อยครับ <laughs> เข้าหลายก็เลยย้ายไม้นี้ครับพี่น้องสัตว์น้อยว่าสิล่าสัตว์ใหญ่ครับเปลี่ยนเฮียนำบ่ทันครับ มาหมายใหม่ก็ห่างๆครับ แต่ว่ายังเหมือนเดิมครับบ่พอครับสัตว์ใหญ่ครับเดี๋ยวคลิปหน้าพี่น้องกดติดตามไปครับผมสิพาพี่น้องมาล่าสัตว์ใหญ่อีกครั้งครับ มันต้องเอาให้ได้ครับแถวนี้คือว่าน้ำนี่มันลึกน้ำบ่ขาดกันตลอดครับน่าจะมีสัตว์ใหญ่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะเอาผลงานมาให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับพี่น้อง นี่ครับผลงานของมื้อนี้ครับ สัตว์ใหญ่บ่ได้ครับได้แต่สัตว์น้อยครับโอ้โห หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับคลิปนี้ก็ เอาซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับ ไปในบ้านคลิปหน้า
คลิปหน้าเจอกันไหมไหมน้ำใสกัน
อ่าคลิปหน้าเจอกันไหมไหมครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ครับบ๊ายบายครับ